สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะโพสต์ล่าสุดน่าห่วงมากโก๊ะตี๋ อารามบอย ตัดพ้อกลางไอจีไม่มีแรงจะให้ไปต่อ ทำแฟนๆอดห่วงไม่ได้ เกิดอะไรขึ้นเมื่อจู่ๆทางด้านตลกดัง โก๊ะตี๋ อารามบอย ตัดพ้อกลางไอจีไม่มีแรงจะให้ไปต่อ ทำแฟนๆอดห่วงไม่ได้ เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับตลกชื่อดัง โก๊ะตี๋ อารามบอย หรือที่หลายๆคนอาจจะรู้จักกันในชื่อของโก๊ะตี๋ผีน่ารัก จุดเด่นคือรูปร่างอ้วนและเหมือนเด็ก แทนตัวเองว่าหนู มีผลงานการแสดงหลายด้าน ทั้งตลก ภาพยนตร์ และละคร ด้วยความเก่งของโก๊ะตี๋ อารามบอยทำให้ปัจจุบันทางด้านโก๊ะตี๋ อารามบอย มีงานพิธีกรประจำอยู่มากมาย และเป็นที่รักของคนในวงการบันเทิง แต่ล่าสุดไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น โก๊ะตี๋ อารามบอยตัดพ้อกลางไอจีเอาไว้ว่า เอาจริงๆเลยนะ มันเริ่มเบื่อจริงๆแล้วแหละ ตอนนี้ไม่มีแรงจูงใจอะไรที่อยากให้ไปต่อเลยจริงๆนะ หลังจากนี้ต่อไปไม่ว่าคำพูดใดที่หลุดมาจากปากของหนู อยากให้รู้ว่ามันคือความจริงที่อยู่ข้างใน #ฝันดีครับทุกคน จนทำเอาแฟนๆหลายคนต่างเป็นห่วง หลังเห็นโพสต์ล่าสุดของเจ้าตัว ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ